ทุกคนรู้ไหมคะว่าดอกกาสะลองหรือดอกปีบเชื่อกันว่าเป็นดอกไม้ที่มาจากสรวงสวรรค์สวัสดีค่ะปุ้ย Time to Go ค่ะ ตอนนี้ปุ้ยมีช่วงใหม่นะคะ เป็นช่วง Time to Talk ค่ะ จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆที่น่าสนใจให้ฟังกันค่ะ ในทุกๆเช้าที่ปุ้ยตื่นมาค่ะ ปุ้ยจะพบเห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีขาวและมีกลิ่นหอม ปุ้ยก็เลยอยากรู้ว่าดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีความเชื่อว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ ดอกกาสะลองหรือดอกปีบเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันค่ะ โดยคนทางภาคเหนือจะเรียกว่าดอกกาสะลอง ส่วนคนภาคกลางจะเรียกกันว่าดอกปีบค่ะ ในสมัยก่อนค่ะ มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครปลูกต้นกาสะลองหรือต้นปีบไว้หน้าบ้าน จะช่วยเก็บเงินเก็บทองไว้ได้มากค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ ปีบก็คือภาชนะที่ใช้ใส่ของมีค่าที่เก็บไว้ตามบ้านค่ะ ในความเชื่อทางคนภาคเหนือค่ะ คนภาคเหนือจะเก็บดอกกาสะลองนี้นะคะ ไว้บูชาพระค่ะ โดยเฉพาะช่วงเทศน์มหาชาติ ในความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ไว้บูชาพระแม่ธรณีค่ะ เพราะว่าเวลาดอกกาสะลองร่วงหล่นลงพื้นค่ะ จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ และมีอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือดอกกาสะลอง คือดอกปาริชาติที่เป็นดอกไม้มาจากชั้นสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ที่มีกลิ่นหอมมาก หอมไปทั้งแผ่นดินถึงสวรรค์จนสู่ยมโลกค่ะ เมื่อเช้านะคะปุ้ยก็เลยเก็บดอกกาสะลองหรือดอกปีบนี้ใส่ไว้ในแจกันเพื่อถวายพระอีกทีนึงค่ะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามปุ้ยที่ช่อง Time to Go ค่ะ สวัสดีค่ะ